สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน วันนี้ Mr.คิมหันต์พามาเลาะ เทิงเขา เทิงเขาเทิงภูเทิงภูเทิงเขา กับบรรยากาศครึมๆฝนสิตก คือฝนจะตก แต่ว่าฝนยังไม่ตกแต่ว่าครึมๆ มาแต่เช้า สวยมาแดดสิออก มากับทีมงานคือเก่า ต้นหมากต้นนั้น มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ว่าซานมันสิท่านออกหรือหน่อไม้กับทีมงาน กับวันหยุดวันอาทิตย์ พาเลาะ บรรยากาศทางขึ้นเขาด้วยพี่น้องเลยขึ้นทั้งเขาเลยตอนนี้ Mr.คิมหันต์อยู่ทั้งเขาเลย เขาปลูกต้นหมาก ม่วง ต้นหมากหมาก ลิ้นจี่พี่น้อง ดอก ลิ้นจี่ นะ ทางขึ้นเขา ทางขึ้นเขา ลาดยาง น้ำไห้น้ำหน้า ก็ลาดยาง สวนลิ้นจี่พี่น้อง ปลูกกันเป็นทิวแถว มีบ้านคนเลย มีบ้านคนอยู่เทิงเขาอยู่ พระเจ้ามีทีลมอาจสิฟูฟูแน่เลยพี่น้อง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เก็บบรรยากาศให้พี่น้อง บรรยากาศอยู่ไต้หวัน กับบรรยากาศ ทีมงานเราอยู่ข้างหน้า ข้างหน้ามาสองคนคือเก่า คณิตลีบลาด กับขจรศักดิ์นะครับ เขา ปลูกแต่ลิ้นจี่ ถนนหนทางข้างล่างเลย ลงข่อยลงนอน ต้นหน่อไม้ ลงเขาพี่น้องลงเขา อันตราย เขาลงห้วยลงห้วยลงเขา เสียงเบรกยังดังอิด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  ขากลับได้จูงขึ้น ย่านแบตเบิด <laughs> มันสั้นแห้งมอง สั้น โอ้ยหอดแล้วพี่น้อง วิ่งว่างวิ่งว่างวิ่งว่างเสียงนกเสียง ห้องแซวแซว เอาเขาเจ้าระเบิดเขาบ่ คือแปลนไม่ลายแท้ ฮะ โอ้หน้าเขาคนนี้วะพี่น้อง คือแปลนไม่ลายแท้ โอ้ยแหงก็แหงก้อนเอาใหม่ มาเอาอยู่นี่แล้ว โอ้เขาเจ้าขยายหนทาง เอาเขาเจ้าระเบิดเขาตีอ้อย ฮะ เขาเจ้าระเบิดเขาบอกคือเป็นหน้าผางามเถอะ มันบ่เห็นเนาะกำลังเห็น <laughs> เออ คืออยู่อันชลบุรีเห็นไหมอันนี้เขายังก็อันที่มีรูปพระอยู่หน้าอันเขานะ โอ้ยก็แก่แล้วเนาะ ผักหวานที่แถวนี่ก็ยอดแก่เบิดละ เบื้องหน้าผานี่ว่าซั่นดอก เป็นหมู่บ้านเลย โอ้คืองามแท้ สนิท โอ้เขาห้ามรถบัสผ่านตัวนี้ว่า ฮะ เป็นมองท่องเที่ยวติ ฮะ โอ้ทางตัวนี้ขึ้นไปนี่คืออันคากแท้นี่ นี่ไหมอ่านเมื่อกันเอาไว้ ไปนี่คือยังเป็นอัน แผนที่อยู่หั่น <laughs> โอ้ต้นดอกคูณคือบ่มีดอกคือบ้านเฮา คือมีแต่หมาก โอ้ สถานที่ท่องเที่ยวว่าติ เที่ยวอยู่ไส เขาตั้งแคมป์ให้ยัง เอาละบาดนี้พี่น้อง คณิตรีบัลลาดเป็นไก่มื้อนี้ โอ้ดอกคูณไหม เออหมากคูณบ่แม่นดอกคูณหมากคูณน้ำยางเลย หมากคูณบ้านเฮา เออนี่เขาเจ้า เอาเขานี่ หินปูนนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เออเขาเจ้าตั้งแคมป์อยู่หั่น ไปไหม ไปแจมนะเขาเจ้า เออพี่น้อง หน้าผา เออ บ่ทันมาฮอดผีจักเทื่อ เขาเจ้าเฮ็ดยาหมกต่อยอยู่นี่ตัวนี้โรงงาน แน่นอน อันนี้โรงงานยาหมกต่อย มาเบื้องหน้าผา สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นว่า คณิตว่า ใต้ท้องทะเล หน้าผามองบ่แม่นเขาถิ่มขยะนี่บ่เห็นรถขยะจอดอยู่นี่ เออสุดยอดสุดยอด สุดยอดทั้งเขา
เขาถิ่มขยะเขารถขยะมาถิ่ม
<laughs> เห็นรถขยะจอดมองเผาขยะติ เขาลงทุนเทคอนกรีตเลยเนาะ กับบรรยากาศเศร้าๆ ฟ้าครึมๆคือฝนสิตกกริน ฝนสิตกห้ามได้ไปเด้เป่าเมื่อบัด จูงเอาจูงเอาแบตสิเบิด ขึ้นเขา ย่านแบตเบิด <coughs> หัว ว่าไม่สิมาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องโครงการ กับทีมงาน หน่อไม้ยังได้หน่อไม้บ่มี ฝนตกเล็งๆพุ่นแล้วจังสิมี ขึ้นไปยังอีกขนิดน่ะ หาปลานี่ บ่มีบ่ปลาอยู่ในคลอง น้ำใสดีแท้ บ่มีปลาคอปลาดุกดิ ไปยัง ขึ้นไปเบิ่งกอหน่อไม้บ่ แล้วขนิด แล้วเขาจะลงทุน ก่อกำแพง ย่านดินสุดหนาฝน เขาจะมีงบประมาณหลาย เทิงภูเทิงเขา สั่นทะเลาะ สั่นทะเลาะ เฮ้ยไม่ฮอดตอนนี้ไม่บังคลาม บ่มีแหนงกันติ เออ น้อยใหม่คือจังงั้นก็มีเนาะอ่อนๆเนาะ เออ พอเลยแหละนอนหนึ่ง แม่นอยู่ ฟุกวะว่าฟุกดิ จอดรถก่อน โอ้นี่เด้อ้อยแหนง แหนงนี่ หาแหนงมันไปแกง แหนงไปทุบไปทุบทุบทุบ หยุดลงนี่ซะละ แหนงหน่อไม้ แหนงใหญ่เลยอ้อย แหนงใหญ่เลย นี่เด้ แหนงบางใหญ่นี่ เห็นไหมครับ นี่แหนงหนึ่ง หนึ่งแหนง โอ้ยหมดดำๆเนี่ยคือลาย
โอ้ตอนมึงมันนั่น ทางนอกกำลังขึ้นเฮ้ยมันคืนเลย
L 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 คนรักพักขี้เหล็ก L L L คนรักพักขี้เหล็ก
บอกผู้นั่นผู้นึงของวัน
<laughs> จับโจรพี่น้องจับโจร โจรลักพักขี้เหล็ก
โอ้ นี่
งานถึงอย่างนี้
มันซ่อนยอดพักขี้เหล็กพี่น้อง มันอยู่เทิงกำแพง โอ้ยอยากได้
โอ้ได้เสียงหรอก
พ่อแกงหนึ่งละ
เสียเวลน้ำกังอย่างนี้ว่ะ
มีหน่อไม้ พากันไปหาหน่อไม้ <laughs> มันคัก
เราหัวเราเปิดตู้เย็นใหญ่
อันนี้มันเป็น
ยืนพาแล้ว เอิ้นกูโอ้ยเอิ้นยังไงเห็นดอก
ศูนย์วิจัย พืช เอาผักขี้เหล็กมาวิจัยมาปลูกกับอันเนี่ย ต้นคูณ ศูนย์วิจัย
เฮ้ยง่ายไม่พูดนะ